ทำจากนี่นู่นโอ้ไปถึงเขาวงแล้วนะ
เหลือเสาโทรศัพท์บ้านตาล
นู่น
ไอ้ส่งมาบอกด้วยนะมันอยู่ไหนอะ พี่ด้วนพี่ด้วนทางนู้น เอามันลงไหนมันลงนู้นใช่ไหม ลงตามทางเลย ลงขวาใช่ไหม
ไปเดินไปเร็ว เร็ว
เอาจนหมดเลยเอาแทงเอาแทง
เอาจนหมด
เออ เอาคางาไปด้วย
เอาคางา
เอาคาไปด้วย
เอาไม่ออกไม่ออก
เช็ดยาง
อ๋อเช็ดยางมีเช็ดยางด้วย
ไปเลยเดี๋ยวห่อเหรอ
เออห่อแล้ว
ห่อกลับบ้าน ครับ ห่อกลับไง โอ้ยสองลูกเลย
เอามันก็หล่นดิ
เสียบไปลูกเดียวเออ
เออ เข้าใจเว้ย
เสียบไม่อยู่ เสียบไม่อยู่
กินที่มดซะไป
เออเสียบไม่อยู่ก็กินเลย
อิ่มแล้วเนาะ ขำว่ะ
ไม่ไป ยังเหลืออีกนี้
โอ้ย ปีนี้ สุดจริง ๆ มายังไงเนาะหมู่บ้านเนี่ยพี่ด้วน เบี่ยงเล็กพามาแน่เลย แคะไม่อยู่เบี่ยงเล็กตามพามา ไปส่งพี่ด้วน พวกเรา กินน้ำอีกแล้ว
หิวน้ำมั้ง หนูปากนะ หนูปากต้องกินน้ำ ไปล้างท้องแล้ว เออเจ็บ เจ็บ <laughs> ยางติดเมื่อกี้
นี่นะเป็นแผลนี่ ให้เขาเห็นตูดด้วย
พี่ด้วนเบียงเล็กเบียงใหญ่จบเลยนี่
ปวดขี้กระเจียวโผล่เลย
สามตัวเลย
ต้องไปถ่ายด้วย เดี๋ยวมันขี้ไม่ออก
สอง